ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาของ Windows Update การติดปัญหาหรือการเกิดปัญหา บางครั้ง Windows อาจเกิดความผิดพลาดของระบบได้ค่ะ หรือบางครั้งอาจจะมีอาการหน้าจอสีฟ้า สาเหตุเกิดจากปัญหาต่างๆ สามารถลองแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ โดยการแก้ไข Windows Update ดูค่ะ วิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีที่ 1 ทำการรีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์ และตรวจสอบการปรับปรุงอีกครั้งค่ะ โดยเข้าไปที่ Windows เข้า Setting จากนั้นให้เลือก Windows Update เลือก Check for Update วิธีที่ 2 เรียกใช้เครื่องมือแก้ไขปัญหาอย่างเป็นทางการสำหรับ Windows Update ให้เราเข้าไปที่แผงควบคุมในส่วนของ Control Panel นะคะ จากนั้นเลือกที่ Troubleshooting วิธีที่ 3 เปิด Windows ใน Safe Mode โดยเข้าไปที่เมนู Start และคลิกที่ปุ่ม Power คลิกปุ่ม Restart พร้อมกับกดปุ่ม Shift ค้างไว้ จากนั้นให้เลือกเมนู Troubleshoot คลิกเลือก Advanced Option ในหน้าต่าง Advanced Option ให้เลือกการตั้งค่าเริ่มต้น หรือ Startup Setting เปิดใช้ตัวเลือกของ Safe Mode จากนั้นคลิกปุ่ม Restart วิธีที่ 4 ย้อนกลับไปในเวลาที่มีการคืนค่าระบบ ให้ทำการเปิดแผงควบคุมและไปที่ System เลือก System Protection คลิกที่ System Restore จากนั้นเลือกจุดที่ต้องการคืนค่าหรือเวลาที่ต้องการคืนค่า ทำการบันทึก และดำเนินการเรียกระบบคืน วิธีที่ 5 เรียกใช้ค่าเดิมของ Windows โดยเข้าไปที่ Setting แล้วเลือกที่ Update and Security คลิกเลือก Recovery คลิกปุ่ม Get Start ทำตามคำแนะนำบนหน้าจอ และเลือกที่จะสำรองข้อมูล จากนั้นให้เริ่มคอมพิวเตอร์ใหม่